ไม่น่าเชื่อว่าจะมีสิ่งนี้โผล่มาในช่องริต้าคิทแคทอ้าวพี่ริต้าอยากจะกินอุ้ยความหวังของหมู่บ้านอุ้ยอันนี้ได้
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat เจ้ากิเกิดบูและนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Speed Draw นั่นเองนะ และวันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมาแข่งวาดรูปธีมคริสต์มาสกับน้องๆ FC นั่นเองค่ะ เย้ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเทศกาลคริสต์มาสเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไม่พลาดนะคะกับคอนเทนต์แข่งวาดรูปกับ FC นั่นเองนะคะ ซึ่งน้องๆ FC นะคะที่จะมาร่วมแข่งวาดรูปไปกับพี่ริต้านะคะ ก็มีน้องหนูดี น้องค้างจัง น้องไอเดีย น้องเอิญน้องลูกหวาย แล้วก็น้องพัชชานั่นเองนะคะ รู้สึกว่ามีอีกคนนึงแต่หายไปไหนอะสงสัยหลุดนะคะ ใครที่อยากเข้ามาร่วมอ่านคลิปกับพี่ริต้าอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันด้วยนะคะ ที่ IG พี่ริต้านะ rita_kitcat ตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่น้องจิ้มเข้าไป แล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝาก Facebook Page ริต้าคิทแคทด้วยนะคะเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ทั้ง 11 สีนะคะ ตอนนี้เพิ่งมีสีรุ้งด้วยนะคะ ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้จะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้าเขียนชั่นได้เลยนะคะ สุดท้ายฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงทั้งสีขาวและดำด้วยนะคะ มีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์และที่สำคัญทุกออเดอร์จะได้สิทธิ์ลุ้นรับ add ใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วยใครที่อยากได้บอกคุณพ่อแม่ add ไลน์ @ritakitcatshop หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราไปเริ่มแข่งวาดรูปธีมวันคริสต์มาสกันเลยดีกว่าค่ะไป มาอีกแล้วนะคะกับทีม Snowman นะคะพี่ริต้าจำได้ว่าปีที่แล้วก็มีทีม Snowman เหมือนกันถึงแม้ว่าพี่ริต้าอาจจะทำออกมาได้ไม่ค่อยเหมือน Snowman เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกับวันนี้นะคะว่าพี่ริต้าจะทำสำเร็จไหมนะคะ Snowman พี่ริต้าว่าฝีมือเราต้องดีขึ้นบ้างนะคะทุกคน คนเรามันต้องไม่ย่ำอยู่กับที่นะคะ เริ่มจากตัว Snowman ที่เป็นสีขาวกันก่อนเลยละกัน กลมๆนะคะ กลมๆ Don't cry snowman โอ้ยเอาเล็บเป็นอันไหนดี สวยทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย เอาเป็นอันนี้ละกัน เราจะ mix and match นะคะ หลายๆเล็บเข้าด้วยกัน ถ้าเวลาไม่พอเราก็สามารถซื้อเพิ่มได้เสมอเมื่อเธอต้องการ You are my home, my home for seasons, so come on, let go. Go below zero and hide from the sun นี่เพลง Snowman นะคะ I love you forever and we have some fun. Let's get to the North Pole and live happily. Please don't cry no tears now. It's Christmas baby. My snowman and me. ก็สร้างอีก layer หนึ่งนะคะ เป็น layer สีแดงนะคะสำหรับหมวกคริสต์มาส Santa Doesn't know you like I do อันนี้มันออกส้มไปไหมอันนี้นะอันนี้แดงไหมโอ้ยมันออกน้ำตาลอะหาแดงไม่เจอค่ะทุกคนนี่นี่นี่แดงสดๆเลยปึ๊บนี่ อันนี้คือหมวกนะคะโอ้โหยังไม่ทันเป็นรูปเป็นร่างก็จะหมดเวลาแล้วนะคะทุกคนเราต้องเร่งมือได้แล้วนะคะไม่งั้นไม่ทันแน่ๆโอเคเรามาทำลูกตากันเลยดีกว่าค่ะลูกตาทำ layer นี้ได้เลยปึ๊บนะคะแล้วก็มีอะไรอะสีขาวในดวงตานะคะสีขาวในดวงตาโอเคแล้วก็มีสีส้มเวลาไม่พอขอเพิ่มเวลาหน่อยละกันเราไม่พอเดี๋ยวจะมีสีส้มโอเคอยากจะซื้อเวลาให้มากกว่านี้ด้วยซ้ำค่ะทุกคนมันได้แค่นี้นะคะโอเคแล้วก็มีปากนะคะปากสีแดงๆน้อยๆพอจะเป็น snowman อยู่แล้วก็ให้มีผ้าพันคอด้วยพี่ริต้าโคตรขี้โกงอ่ะทุกคนเราซื้อเวลาเพิ่มด้วยอ่ะซื้อเพิ่มแล้วต้องทำให้ดีด้วยนะคะถ้าซื้อเพิ่มแล้วทำไม่ดีนี่เสียชื่อเหมือนกันนะขอซื้อเพิ่มอีกแล้วกัน <laughs> คาดหวังกับธีมนี้นะคะทุกคนพี่ริต้าว่าเราต้องทำออกมาให้ดีให้ได้นะคะสีขาวขีดๆนะคะขีดๆนี่เป็นผ้าพันคอขีดๆค่ะน่าจะทำถูกแล้วแหละโอเคอันนี้ผ้าพันคอมีลายแล้วก็เป็นดำๆดำๆทำไมก็ไม่รู้นะคะตรงเนี้ยทำไว้ก่อนเหมือนกระดุมเลยแล้วก็มีแขนค่ะทุกคนแขนสีน้ำตาลแขนสีน้ำตาลเวลาใกล้หมดแล้วค่ะทุกคนเวลาใกล้หมดแล้วน่าจะทันอยู่นะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว perfect เฮ้ยพี่ลิต้าอยากทำตรงอุ้ยทำไม่ได้ พอแค่นี้แล้วกันค่ะ โอเคพอแค่นี้ค่ะ โอเค ถือว่าทันเวลานะคะ Don't cry snowman อยากรู้คนอื่นเขาทำเป็นไงกันบ้างอะไหนดูสิ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะให้3ดาว โนมุชาฮุลาอามุมามุเท อันนี้พี่ริต้าว่ายังไม่ได้นะยังไม่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดนะคะให้1ดาวพอ มันธรรมดามากไปนะคะกับการที่เป็นช่องริต้าคิทแคท <laughs> โอ้ยอันนี้พี่ริต้าว่าก็ยังไม่ได้อะให้2ดาวคือมองออกเป็น snowman แต่ snowman มันธรรมดามากเลยมันไม่ได้นะคะช่องพี่ริต้าเนี่ยมันต้องอลังการแล้วนะคะเราคัดเลือกอย่างดีอันนี้คือทำหมวกไม่ทันนะคะดูออกเลยแต่ให้3ดาวถ้าทำหมวกทันก็จะสวยกว่านี้ อันนี้เหมือนจะพอใช้ได้แต่อาจสีอาจจะดูละเลงละเลงนิดนึงให้4ดาวแล้วกันถือว่าไปติดอันดับได้อยู่อันนี้ให้3ดาวค่ะ ยัง พี่ริต้าว่ายังขาดสีแดงนี่ ของพี่ริต้ากลายเป็นสวยเลยอย่างนี้ต้องติดอันดับแล้วนะ <laughs> เราเสียตั้งกี่ Robux คะเนี่ยพี่ริต้านะกดซื้อไม่ได้ดู Robux ด้วยซ้ำว่ากี่ Robux อ่ะเฮ้ยอันนี้ให้3ดาวแล้วกันปันมานูถีมาด้วยกันไหม ไปกันเดี๋ยวก็รีบมา แล้วผู้ชนะก็คือ พี่ลิต้าไม่ติดอันดับ Amazing Thailand ในมหัศจรรย์พี่ลิต้าจะทำสวยสักขนาดนั้นแต่ไม่ติดอันดับได้อย่างไร โอ้โห แล้วพี่ริต้าได้อันดับ5เอ้ยแต่คะแนนทุกคนวันนี้คะแนนเยอะหมดเลยฮักจังคือได้29คะแนนเลยอะโอเวอร์มาก ไม่ยอม ต่อไปนะคะ วาดคุณลุงซานต้าโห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 ยากเลย เวลาไม่น่าพอค่ะ วาดคุณลุงซานต้า oh my god พื้นหลังให้เป็นสีอะไรดี สีน้ำเงินเหมือนเดิมแล้วกันพี่ริต้าชอบสีน้ำเงินโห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 ยากมากเลยอะคุณลุงซานต้า เอาอันที่ง่ายที่สุดละกันในเวลาที่เราก็มีเวลากันแค่นี้ค่ะ โอเค เริ่มจากสีขาว ขาวตรงไหนเนี่ย โอเค อันนี้จะเป็นเหมือนโครงหน้านะคะ แล้วก็หนวดของคุณลุงซานต้าโฮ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 พี่ลิต้าคะมันเหมือนทำนองอะไรสักอย่างหนึ่งคะพี่ลิต้าก็ว่างั้นโอเค มาสีเนื้อก่อน เป็นหน้าของคุณลุงซานต้านะคะ หน้าจะอยู่ประมาณนี้ Santa doesn't know you look ทำไมหน้าคุณลุงเล็กน้อยจังเลย หน้าเล็กนิดเดียวเองนะคะเนี่ย แล้วก็ต่อไปจะเป็นสีเทา เป็นเหมือนหมวกค่ะ จะดูออกไหมเนี่ย ต้องออก ออกไม่ออกก็ต้องออกแล้วนะคะ แล้วก็สีแดง สีแดงเป็นหมวกเหมือนเดิม น้องไม่รู้หรอกว่าอันนี้คือของพี่ลิต้า เพราะถ้าน้องรู้น้องคงโหวตให้พี่ลิต้าไปตั้งแต่แรกแล้ว มีทำงอนนิดหน่อย ทำนอย ทำนอยนะคะนอย ก็จริงนะทุกคนจะไม่โหวตให้พี่ลิต้านะใจร้ายอ่ะอันนี้เป็นจมูกคุณลุงนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นลูกตาคุณลุง ลูกตาคุณลุงนะคะ แล้วก็ มีสีขาวข้างในลูกตาคุณลุง มองในตาฉัน มองที่ตรงนั้น เธอคงพอเข้าใจ นี่ แววตาของคุณลุงซะก่อนปึ๊บมีปากเล็ก มีปากแล้วดูแย่ทันที สิ่งที่เธอได้มองแค่นี้แล้วกัน ต่อไปเป็นเสื้อแล้วค่ะ ส่วนตัวแล้วนะคะ ส่วนตัว เฮ้ย จะหมดเวลาแล้วทุกคน เดี๋ยวกด back กลับไม่ได้อะแต่ซื้อเวลาก่อน ถ้าเสื้อไม่ทันนี่เราจบแน่ กด back กลับไม่ได้ด้วย โอ้ย เวลาอันน้อยนิดทุกคน เครียดนะคะ เริ่มเครียดแล้วนะคะ เริ่มเครียดแล้วนะ เวลาเราน้อยมากมากจริงๆค่ะทุกคน เวลาเราน้อยมาก พี่ริต้าคิดว่าน่าจะไม่ทัน ทำให้ดีที่สุดไปก่อน อันนี้คือเท้าของคุณลุงซานต้า โอเค ประมาณนี้แล้วกัน โอ้ ไม่ทัน ไม่ทันแค่เข็มขัด แต่ว่าส่วนหน้าทันนะ โอเค เฮ้ย ได้อยู่นะ ให้4ดาว อันนี้ไม่ อันนี้ให้2ดาวแล้วกัน <laughs> น้องน่าจะทำไม่ทันเหมือนพี่ลิต้า อันนี้ให้2ดาว เพราะว่ามีแค่หน้าเฉยๆนะคะ แล้วก็หมวกซานตาคลอส น้องน่าจะทำไม่ทันกันหมด อันนี้ไม่ให้เลยได้ไหมอะมันเละมากเลยอะทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าจะมีสิ่งนี้โผล่มาในช่องริต้าคิทแคท อ้าวพี่ริต้าอยากจะกรีดอุ้ย ความหวังของหมู่บ้าน อุ้ย อันนี้ได้5ดาว ฮักจังแน่เลยดูจากลายเส้น น้องทำทันได้ไงก่อนอลังปังเวอร์ โหพี่ริต้าของพี่ริต้าดูแย่เลยอะเอ้า น้องบอกหนูไม่ทันคืออะไรอะเธอคือใคร แล้วหนูไม่วาดอะไรเลยหรอ หนูไม่ทันหนูก็วาดอะไรหน่อยสิ ของใครอ่ะหนูกล้าดียังไงมาเขียนว่าหนูไม่ทัน ฮักจังหนูดีนานัทโอเคนั่นไงว่าแล้วว่าของที่ปังที่สุดน่าจะเป็นของฮักจังนะคะตัวตึงของเราอุ้ยพี่ริต้าได้ที่4ถือว่าไม่แย่นะพี่ริต้าได้คะแนนเท่าน้องนานัทเลยแต่พี่ริต้าใช้เวลาเยอะกว่าเกือบแล้วพี่ริต้าเกือบแล้วธีมต่อไปนะคะต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาส หาโพยก่อน ต้นคริสต์มาสเราวาดมาทุกปีพี่ริต้าว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะเราวาดกันมาทุกปีอะทุกคนเฮหาเล็บก่อนเล็บที่ถูกใจอันนี้แล้วกันเราต้องมีพื้นหลังสีน้ำเงินเหมือนเดิมชอบนะคะชอบพื้นหลังสีน้ำเงินมันให้ feel เป็นแบบตอนกลางคืนดีอะค่ะสีอะไรก่อนดีสีเขียวสีของต้นคริสต์มาสไปเลย ปึ๊บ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 นะคะเราทำมั่วๆเละๆไปก่อนเดี๋ยวมันก็ออกมาดีเองนะคะทุกคนทำมั่วๆแล้วมันจะออกมาดีได้ไงคะพี่ริต้าได้สิเดี๋ยวลองดูแล้วกันทำมั่วๆก็ออกมาดีได้นะคะหนูไม่เห็นรู้เลยว่ามันจะดีตรงไหนนะคะเนี่ยพี่ริต้าเนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวก็ออกมาดีเองนะคะนี่เริ่มแล้วเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมหนูยังไม่เห็นความเป็นรูปเป็นร่างเลยนะคะพี่ริต้าเดี๋ยวก็เห็นรอก่อนนะคะใจเย็นๆฟุบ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 นี่ทำหยักนะคะหยักหยักหยักแต่พี่ริต้ารู้สึกว่าเหมือนหยักมันจะใหญ่ไปหน่อยหยักเหมือนไอติมอะค่ะเซนามาเล่เซนามาเล่นี่โอ้ สวยต่อไป ดาวสีเหลืองข้างบนค่ะอันนี้อาจจะต้องใช้อันเล็กๆเวลาผ่านไปเร็วมากเลยเนาะรู้สึกว่าเวลาน้อยมากเลยอะไม่ค่อยมีเวลาได้ทำอะไรเลยติดลูกแดงๆไปมันคืออะไรก็ไม่รู้นะคะติดไปก่อนแล้วก็มีอะไรอีกอะลูกสีชมพูติดไปเลยหลายๆลูกติดเธอไม่ไหว ฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม เอาหลายๆอันเลยค่ะ เฮ้ยธีมนี้ไม่ยากนะคะพี่ริต้าไม่ต่อเวลานะคะเปลือง Robux ถ้าเธอไม่รีบไป มีอะไรอีกไหมที่ต้องติดสีเหลืองพี่ริต้าว่าก็ควรนะ ต้นคริสต์มาสพี่ริต้าไม่ธรรมดานะคะธรรมดามากเลยค่ะพี่ริต้านี่ มีเรืองแสงด้วย ตามสไตล์พี่ริต้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค สวยงามอุ้ยต้องติดอันดับแล้วหุยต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 ุยพี่ริต้าว่ายังธรรมดานะคะอันนี้ให้2ดาวไม่ได้รู้สึกว้าวมากนะคะอันนี้ไม่ได้รู้สึกว้าวอันนี้ให้ เท่าไหร่ดีให้2ดาว รู้สึกธรรมดาเหมือนเดิมเหมือนน้องจะทำไม่ทันด้วยอันนี้ ก็รู้สึกธรรมดาแบบบอกไม่ถูกจะให้3ดาวก็ได้เพราะมีกล่องของขวัญเพิ่มมาเห็นแก่ที่น้องอุตส่าห์วาดกล่องของขวัญเพิ่มมาธรรมดานะเนี่ยน้องว่าธรรมดาอุ๊ยอันนี้มีความแบบเป็น layer เลใจเลไลเลอะไรเนี่ย ให้3ดาวเพราะพี่ดีต้ารู้สึกว่ามันลายเส้นน้องมันจุดๆๆๆอย่างเงี้ยบอกไม่ถูกอ่ะอันนี้ดูเหมือนต้นสนแต่ยังไม่ดูเหมือนต้นคริสต์มาสเพราะว่าน้องยังไม่ได้ประดับอะไรแต่ว่าลายเส้นก็สวยดีค่ะแต่น้องน่าจะประดับไม่ทันนะคะน่าเสียดายของพี่ริต้าก็ได้อยู่แหละมั้งแต่ลายเส้นดูเด็กมากเลยพี่ริต้าลายเส้นพี่ริต้าดูเด็กมากจะมีใครรู้ไหมว่าเป็นของพี่ริต้าวันนี้น่าจะติดอันดับบ้างไหมเนี่ยอันนี้ธรรมดาพี่ริต้าให้ 2 ดาว และผู้ชนะนั่นก็คือตะดึง ฮักจังหนูดีและน้องเอิญแน่นอนว่าไม่มีพี่ริต้าอีกแล้ว เย้ ความพยายามไม่เคยมีความหมายกับคนอย่างเธอโอ้พี่ลิต้าได้ที่ 6 คะแนนเท่าที่โหลโอ้ยจะบ้าตุย ต่อไปนะคะธีมกวางเรนเดียร์กวางเรนเดียร์แค่ search ก็หมดเวลาแล้ว กวางยากมากแน่ๆวาดยังไงให้เป็นเรนเดียร์โอ้ my god พี่ลิต้ายอมแพ้ให้กับธีมนี้เลยลองดู แต่จริงๆก็คือยอมแพ้แหละให้กับธีมเนี้ยยากมากจริงเราจะวาดแบบฟรีสไตล์แค่ไหนแค่นั้น ไม่แน่นะทุกคน เพราะว่าพี่ริต้าพูดว่าแบบไม่คาดหวังทีไรนะพี่ริต้าปังทุกที ถ้าพี่ริต้าตั้งใจอ่ะมักจะไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่ แปลกมากปึ๊บ อันนี้เป็นหัวของน้องกวางปึ๊บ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 แล้วก็แบบชิวๆอะครับ ตอนนี้ก็ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะคะผม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว งงมาก เป็นรูปเป็นร่างได้เร็วมากค่ะ อะไรกัน นี่มันอะไรกันนี่ มันเป็นรูปเป็นร่างเร็วมากพี่ลิต้างงมาก เราต้องไล่ layer สี อันนี้จะเป็นเขา ได้แหละ มันวนกลับไม่ได้อะพี่ลิต้างงมากว่าทำไมวนกลับไม่ได้โอ้ยพี่ลิต้าว่าเขามันใหญ่ไปอะทำไงดี มันวนกลับไม่ได้อะเขาใหญ่ไปไม่เป็นไรใหญ่ก็ใหญ่ จะได้เห็นกันแบบชัดๆไง เขาใหญ่ๆคิดในแง่ดีสุดๆค่ะ มีปากด้วย ไม่น่าเชื่อว่าเราจะทำทัน ไม่น่าเชื่อเลย นี่ อันนี้คืออะไรไม่รู้ส่วนท้องหรือเปล่า ลูกตาซะหน่อยมา อาจจะเป็นธีมที่ดีที่สุดสำหรับเราก็ได้ขนาดไม่คาดหวังนะเนี่ย มันทำออกมาได้ไม่แย่เลยนะ พี่ลิต้าว่า พี่ลิต้าไม่คาดหวังอะทำแบบชิวๆแต่ออกมาดีเวอร์อะเฮ้ย ได้ไงอะต้องทำอะไรอีกไหมอะคือพี่ลิต้ารู้สึกว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วหรือเปล่า หรืออยากได้อะไรที่มันรกกว่านี้ ฟึบฟึบฟึบนี่ เติมเท้าให้มันนะคะ รู้สึกว่าแค่นี้แหละ เฮ้ย เนี่ยนะทำไมพี่ลิต้าทำออกมาดีจังเลยทั้งๆที่แบบ ไม่คาดหวังเลยเลยอ่ะอุ้ย เจอกวางของอันนี้ไปพี่ลิต้ากวางพี่ลิต้าดูดีเลยเนี่ย พี่ลิต้าว่าพี่ลิต้าก็คาดพี่ลิต้าคาดหวังในกวางของตัวเองได้อยู่นะเรนเดียร์เพราะว่าดูเห็นน้องๆแต่ละคนทำแล้ว อันนี้ไม่เหมือนกวางอ่ะ เขาเหมือนกวางแต่ยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกนะคะ น้องวาดเหมือนแมลงกุจี <laughs> มันก็คือตัวอะไรคะพี่ลิต้าไม่รู้เหมือนกัน น้องวาดไม่ทันนะเนี่ยคนเนี้ย2 ดาว เฮ้ยทุกคนเลยดูธรรมดาหมดเลยอะตอนแรกคิดว่าทุกคนจะวาดแบบอลังการอะ <gasps> โอ้ my god อย่างนี้พี่ลิต้าก็มีสิชนะสิเพราะพี่ลิต้าว่าตัวใหญ่มาก อุ้ยน้องวาดเป็นจุดๆเหมือนกวางเป็นแผลเลยให้2 ดาวนะคะ อันนี้เป็นกวางเป็นแผล น่าเสียดายนะคะ กวางเป็นแผล ถ้าน้องวาดทันอาจจะสวย แต่ว่าน้องวาดไม่ทันให้2 ดาวนะคะ มันก็เลยยังดูไม่เหมือนกวาง เพราะว่าน้องน่าจะทำไม่ทันนะคะ ของพี่ริต้าแลดูไม่แย่เลยแต่แลดูเหมือนหมามากกว่าเหมือนกวางเรนเดียร์หรือเปล่าก็ reference มันมาแบบนั้นพี่ริต้าก็วาดแบบนั้น เฮ้ยไม่แย่นะเฮ้ยอันนี้แลดูเหมือนกวางนะเฮ้ยให้4 ดาวไปติดอันดับได้เลยนะเต็งเบฟในที่สุดพี่ริต้าก็เห็นความมั่นใจความตั้งใจของหนูและผู้ที่ชนะได้แก่แต่ได้ พี่ริต้าติดอันดับสักที สุดปังปังปังเบรังปังบีสุดปังปังปังอย่าเรสุดยอดโอ้ติดอันดับกับเขาสักทีนะ ต่อไปนะคะธีมของขวัญอะไรก็ได้ที่ตัวเองอยากได้พี่ริต้าอยากได้อะไรอยากได้ Baby Three ค่ะอยากได้ Baby Three อ่ะตอนนี้พี่ริต้าคลั่งรัก Baby Three มากเลยเพราะว่า Baby Three มันน่ารักปุยนุ่นมากๆปุยนุ่น น่ารักตุ้ยปุยหนุยตุ้ยหนุยมากๆเลย แต่วาดยังไงล่ะเนี่ยอยากได้ Baby Three แต่วาดยากมากเลยค่ะน้องจะมองออกว่าเป็น Baby Three ไหมอะอยากได้ตัวสีชมพูอ่ะอยากได้ตัวสีชมพูกระต่ายลองดูแล้วกันไม่รู้น้องจะดูออกไหมนะ Baby Three ค่ะพี่ริต้าอยากได้ Baby Three หัวจะต้องใหญ่นะคะพี่ริต้ารู้ trick แล้วถ้าวาดหัวใหญ่เนี่ยมันน่าจะสวยกว่าเฮ้เย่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 สวยนี่มีตัวด้วยโอ้มือพี่ริต้านิ่งมากเลยค่ะครั้งเนี้ยสุดตึงอ่ะไม่ใช่สุดปังนะคะสุดตึงตอนเนี้ยมือพี่ริต้านิ่งมากนี่แลดูแบบเป็นตัวเป็นตนสุดๆอ่ะ แล้วก็สีขาวโอ้ยพี่ริต้าเมื่อกี้พี่ริต้าน่าจะเสียดายจังเมื่อกี้พี่ริต้าน่าจะลงพื้นหลังสีพื้นหลังหน่อยเพราะว่าอันนี้เราสีขาวเยอะเลยอะเสียดายไปก็ไม่มีประโยชน์ค่ะนี่พี่ริต้าจะให้ทำมันเป็นแบบให้มันมี layer หน่อยให้มันมี layer หน่อยเย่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 แล้วก็ตรงนี้เป็นสีเนื้อค่ะเป็นหน้าของ Baby Three พี่ริต้าว่ามันเริ่มเละแล้วมันเริ่มดูไม่ออกแล้วจากที่มันจะดูออก ไม่เห็นสวยเลยอะไม่เห็นสวยเลยอะทำไปเรื่อยๆอาจจะสวยขึ้นก็ได้บ้าบอโอ้ย Baby Three ของเราอุ๊ยทำเป็นสีขาวก่อนตา Baby Three แบบตาใหญ่มากอย่างนี้เลยนะคะ เวลาจะหมดแล้วค่ะเต็งเบฟรีบทำเร็วตาจะเหล่ๆหน่อย Baby Three ก็แก้มจะสีชมพูชมพูหน่อยๆโอ้ยจะหมดเวลาแล้วโอเคโอ้ยนี่ Baby Three ลูกหมูแล้วไงเนี่ย จะเป็นกระตุยไม่เป็นกระตุยอุ้ยน้องวาดกล่องของขวัญมาน้องอาจจะไม่เข้าใจโจทย์ที่พี่ริต้าให้หรือเปล่าพี่ริต้าให้โจทย์เป็นของขวัญอะไรก็ได้ที่อยากได้นะคะไม่ได้ให้วาดกล่องขวัญอันนี้คือหนูอยากได้อะไรอะลูกมันคือตัวอะไรอะ พี่ริต้าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ให้2 ดาวนะคะดูภาพรวมอ๋อน้องบอกว่าตุ๊กตาอันนี้คือตุ๊กตาน้องอยากได้ตุ๊กตาอันนี้คืออะไรอะ น้องน่าจะวาดโทรศัพท์แต่วาดไม่ทันนะคะให้1 ดาวจริงๆไม่ต้องวาดกล่องของขวัญก็ได้พี่ริต้าให้วาดของขวัญอะไรก็ได้ที่อยากได้นะคะ iPad Gen 4 ชัดเจนอยู่อ่ะให้3 ดาวถึงแม้น้องจะวาดง่ายง่ายก็ตามแอดพี่ริต้ารับพี่ริต้ารับแอดอ๋ออยากของขวัญอยากได้เป็นพี่ริต้ารับแอดเอาไป2 ดาวถือว่ายังไม่ค่อยมีความคิดสร้างสรรค์ <laughs> อะไรอ่ะกอดพี่ริต้าเฮ้ยเอาไปเล 5 ดาว อันนี้แหละดูมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็วาดสวยด้วยนะคะ กอดพี่ลิต้านะคะ อยากได้เป็นของขวัญ นี่พี่ลิต้าอยากได้ baby tee แล้วดูสภาพซะก่อน ดูสภาพ baby tee พี่ลิต้าสิ ตาเหล่ด้วยอ่ะ เฮ้ย เสื้อพี่ลิต้า อ๋อ อยากได้เสื้อพี่ลิต้าเป็นของขวัญ แต่วาดไม่ทันนะคะ ให้ 3 ดาวแล้วกัน เพราะว่าเป็นการโปรโมทเสื้อพี่ลิต้าไปในตัว งงมากน้องบอกงงมาก และผู้ชนะนั่นก็คือแต่เดิง พี่ลิต้าได้อันดับ 2 เก่งมากค่ะพี่ลิต้า น้องฮักจังนะคะ ได้อันดับ 1ฮักจังอยากกอดพี่ลิต้าหรอกอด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 โอเคไหมโอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาแข่งวาดรูปนะคะธีมวันคริสต์มาสในวันนี้นั่นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe นะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ ฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้ว TikTok rita_kitcat นั่นเองนะ เพื่อที่น้องจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทตรงหน้าโปรไฟล์ IG พี่ริต้าที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปแบบริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเพจ Facebook ริต้าคิทแคทด้วยนะคะ เสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ทั้ง 11 สีนะคะ มีสีรุ้งนะคะเพิ่งอัปเดตมาใหม่ด้วย ก็ใครที่อยากได้นะคะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้กดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้าเขียนชั่นได้เลยนะ สุดท้ายฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงทั้งสีขาวและสีดำด้วยนะคะ มีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์และที่สำคัญทุกออเดอร์จะได้สิทธิ์ลุ้นรับแอดใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วย ใครที่อยากได้เนี่ยบอกคุณพ่อคุณแม่แอดไลน์ @ritakitcat กดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย We wish you a Merry Christmas.